มิสเตอร์ จิวเล็กอาบาเช่เก้าสามสี่หรือนายเขาวง เป็นความภูมิใจของน้าจิวที่ได้สร้างงัวตัวนี้ขึ้นมา ด้วยความหล่อแล้วก็ smooth ลงตัวมีดีกรีแชมป์ถึงในสนาม ตั้งแต่เล็กในวัยเยาว์ Calf Champion Intermediate Champion รวมไปถึง Reserve Grand Champion เป็นสิ่งที่ทำออกมาแล้วไม่เคยมีใครปฏิเสธว่า นายเขาวงไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่เคยมีใครปฏิเสธว่านายเขาวงไม่ยาวด้วยในคุณลักษณะของเขาที่เหมือน สวรรค์ส่งลงมาให้กับเรา ให้มาอยู่ที่จิวเล็กแลนด์ณวันนี้น้าจิวเองเนี่ยตอนเอาเขาวงในวัยหนุ่มเนี่ยเข้าไปผสมงัวในฟาร์ม ปรับฝูงงัวในฟาร์ม เพราะมั่นใจได้ว่า เขาวงเนี่ยจะมาช่วยพัฒนางัวในฟาร์มของตัวเองเนี่ย เรื่องของความยาว ไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนว่าเขาวงไม่ยาว แล้วผลงานที่ประจักษ์ออกมาในฟาร์มของน้าจิวเอง ด้วยลูกตัวแรกกับมิส เจ แอล ทู แปดสองศูนย์ มิสจิวเล็กเก้าห้าห้า และก็ยังมิสจิวเล็กแปดสามหนึ่ง เป็นการพัฒนา breed ของสายตัวเองพัฒนาและปรับปรุง เพื่อจะให้สร้างงัวที่ยาวขึ้นและโดดเด่นขึ้นในณปัจจุบัน งัวในฟาร์มน้าจิวเองเนี่ย breed งัวตัวผู้มามากมายถือว่านายเขาวงอ่ะเป็นงัวที่เกิดมาดีที่สุดในยุคที่น้าจิวมี แล้วก็มีผลงานออกมามากมายรวมทั้งผลงานไปที่ลูกของมันถ้าท่านใดไม่เชื่อ น้าจิวอยากจะท้าให้มาดู ผลงานลูกเขาวงที่ฟาร์ม เราจะพาท่านดูให้อย่างจุใจ แล้วจะพาท่านดู ว่าฝูงในฟาร์มของเราที่ท้องงัวเขาวงผลงานออกมาเป็นยังไงตอนนี้ออกมาแล้วสามตัวและกำลังจะเตรียมตัวออกมาอีก เราอยากให้ท่าน ทุกคน ที่เลี้ยงงัวเนี่ย ได้ตระหนักถึงการพัฒนาพันธุกรรมไปข้างหน้า